อ่ะ ก็สวัสดี บรรดาสมาชิกกลุ่มคนรักมิดี้บวกสอนทำมิดี้ฟรีๆสองทุกๆท่าน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ อาจารย์ก็จะสอนยำซาวด์ฟร้อนแบบบ้านๆง่ายๆ อ่ะ อ่าสำหรับผู้ไม่รู้นะผู้รู้ก็ผ่านแล้วกัน อันนี้ก็สอนสำหรับผู้มือใหม่ทุกๆท่าน ในแบบฉบับของอาจารย์ ก็เอากันแบบง่ายๆเข้าใจง่ายนะแล้วก็อาจารย์ก็ไม่ได้เก่งเรื่องซาวด์ฟร้อนหรอกก็ มั่วๆไปเลย <coughs> ก็ฝึกหัดยำไป ดูคลิปเขามั่งดูนู่นครูพักรักจำเอา ก็เลยพอทำได้ ก็ อาจจะทำได้ไม่ถูกหลักแล้วก็ทำมั่วๆไปเลย มิดี้ก็ยังมั่วเลย <laughs> อ่ะ เริ่มกันเลยแล้วกัน อ่าสำหรับ อ่า อุปกรณ์ที่จะยำก็มีโปรแกรมเวียนนานะ อ่าเวอร์ชั่นเก่าเวอร์ชั่นใหม่ อ่าเวอร์ชั่นใหม่นี่ก็จะ ดีไปอีกแบบหนึ่งคือ Copy ง่าย อ่าสร้างโน่นสร้างนี้ง่ายอ่าเวอร์ชั่นเก่านี่จะดีเรื่องเสียง อ่าคลิกแล้วเสียงจะปกติแต่เวอร์ชั่นใหม่นี่บางทีเสียง มามั่วตัวเลยบางทีก็ เสียงเบาบางทีก็เสียงเปลี่ยนคีย์ เสียงไม่สม่ำเสมอเวอร์ชันเก่านี่เสียงดี แต่การยำ อ่าถ้าไม่ฟังเสียงก็เวอร์ชันใหม่จะดีกว่า เวอร์ชันใหม่ก็จะเป็น หน้าตานี้ ก็จะดูยากหน่อยนะเวอร์ชันใหม่ถ้าใช้ ไม่เป็นก็จะออกงงๆหน่อยอ่ะอืมเพราะว่า เห็นไหม ไอ้กราฟของ track เนี่ยมันจะไม่เป็นแถบมันจะเราไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรตรงไหนอืม นี่เวอร์ชันใหม่ แต่การ Copy การอะไรมันคลิกขวามัน Copy ได้วางได้ แต่เวอร์ชันเก่านี้จะดี อ่าดีตรงนี้อ่าเรารู้ว่าเห็นไหมมันจะเป็นแถบสีดูง่ายชัดอ่าเนี่ยเราจะดูเบสอ่าอยู่ตรงไหนมั่งอ่าอยู่คีย์ไหนมั่ง อ่าอยู่เห็นไหมตัวนี้มีกี่ อ่าตัวกี่คีย์อ่าตัวนี้มีกี่คีย์มันจะบอกหมด อ่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา <coughs> จะสอน ยำ snare กับเบสแล้วกัน อ่าการสอนก็คงจะต้องเอามิดี้ของ นุมาสอนแล้วกันนะ เพราะว่าในกลุ่มก็ใช้ของอนุชิตกันเยอะ อ่าเดี๋ยวเอา เวลาคนไปยำจะได้ ง่าย อ่าเอาของอนุชิตมา อ่าก๊อปมาดีกว่าให้อยู่ด้วยกัน อ่ะดับ อ่าบางเครื่องมัน double click ไม่ได้ ลากเข้าไปหรือไม่ก็เปิด เอาเวอร์ชันเก่าแล้วกันนะ อืม ลากเข้าไปก็ได้ Open เปิดก็ได้ ชุดกลองจะอยู่ข้างล่าง อ่า ข้างบนจะเป็นชุดเครื่องดนตรี อ่า เป็นเปียโน เป็นเบส เป็นกีตาร์ เป็นอะไร อ่า ศูนย์ศูนย์ถึงร้อยยี่สิบเจ็ด อ่า ก็จะเป็น อ่า เป็นชุดเครื่องดนตรี ร้อยยี่สิบแปด ก็เป็นเครื่องเป่า ร้อยยี่สิบแปด อ่า ศูนย์ห้าหก นี่รู้สึกจะเป็นเอฟเฟกต์นะ เสียงเอฟเฟกต์ เสียงประหลาด เสียงแปลกๆ เออ บางซาวฟอนต์ก็จะมีมาครบ บางซาวฟอนต์ก็ไม่ครบ แต่ของอนุชิตเขาก็ใส่มา ครบ โอ้ก็นี้จะเป็นเอฟเฟกต์ นี่ก็จะเป็น อ่า ก็จะเป็นลักษณะนี้ เสียงเอฟเฟกต์ อ่า ก็จะ เสียงประหลาดประหลาดนะนะ อ่า เราก็จะมาดูชุดกลอง ชุดกลองก็จะ ชื่อของชุดกลองจะ อ่า ร้อยยี่สิบแปด อ่า ขีดศูนย์ศูนย์ศูนย์เนี่ย อ่า ไอ้ตรงนี้ก็แล้วแต่ชื่อคนสร้างมา <coughs> บางซาวฟอนต์มันก็ยำง่าย ทำง่าย อ่า อย่าง อันนี้อ่ะ snare เห็นไหม มันก็เขียน snare นี่ มันก็ง่ายไหม อ่า เนี่ย มันยำง่าย อ่า hi-hat ชุด hi-hat อ่า เนี่ย มันก็ยำง่ายคือลบ อ่า จะเอา snare ใครมา คือเราจะต้องลบ อ่า ในนี้ก่อน อ่า อันนี้ชุด ทอมบน อ่า อันนี้ชุดแฉ อ่า อ่า นี่ชุดกระเดื่อง อ่า กระเดื่อง อ่า ชุดกระเดื่อง อนุก็จะทำแยกมา อ่า อันนี้ก็ percussion อ่า อ่า พวกซึง พวกฉาบ พวกคาเบล อ่า ก็ อ่า เดี๋ยว เอายากๆเหรอ เอา cowbell แล้วกันนะ เอายากก่อนแล้วกัน สมมุติใครจะเปลี่ยน cowbell เนี่ย cowbell นี่มันไม่ มัน มัน มันจะไปอยู่รวมกับชุด percussion นะ อันนี้มันจะยำยากหน่อย double click เข้าไปเลย อ่ะ สอนไปเลยแล้วกัน จะสอน snare แต่มา cowbell <laughs> หาคำว่า cowbell หาไม่เจอก็ต้องคลิกไล่นะ อ๋อ หาให้เจอ อันนี้มันจะต้องมาลบข้างใน อ๋อ บางเจ้าก็ เอา เอาเอาเอา เดี๋ยวบ้องหู บางเจ้าก็จะเขียนมาตรงอ่ะ อาจารย์ก็ตาไม่ค่อยดีเนาะ บางเจ้าก็เขียนไม่ตรงอ่ะ หาไม่เจอด้วยอาจารย์นะ คาเบลคาเบล รู้สึกว่าจะตัวสี่นำหน้านะ นี่นี่เจอแล้วเนี่ย <coughs> นี่คาเบล อ่ะ สมมติอันนี้ อันนี้สอน ยำข้างในตัวนี้จะยำยาก ทุกอย่างถ้าอยู่ข้างในต้องเข้ามาลบข้างใน <coughs> อ่ะ สมมติเราจะเปลี่ยนคาเบล เนี่ยโปรแกรมถ้าเป็นตัวใหม่จะคลิกขวา delete ได้เลย ถ้าตัวเก่าต้องไปคลิกให้เป็นสีน้ำเงินแล้วก็ไปที่ edit อ่าแล้วก็มา delete delete ออกไปเลยตอนนี้ไม่มีคาเบลแล้ว คาเบลไม่มีแล้ว อ่าอยากรู้มีไม่มีเรามาคลิกตรงนี้เอ้ยตรงนี้ แล้วมาคลิกคาเบลดู ไม่มีแล้วคาเบลหายหายปกติอยู่ตรงนี้เบอร์นี้ <coughs> หายไปแล้ว อ่า สมมติเราจะเปลี่ยนคาเบล มีไหมเนาะอาจารย์ไม่ได้เตรียมด้วยเอากันแบบสดๆละ อันนี้สอนอันยากไง อ๋อ แป๊บหนึ่ง ไม่ได้เตรียมอ่ะ น่าจะคาเบลนะอ่า อืม น่าจะใช่แหละ อ่าใช่เลย อ่าตัว ตัวนี้มันจะ วิธี ถ้าเราเอาไปข้างในก็ได้หรือเอาวางข้างนอกก็ได้มันมีสองแบบ เอาวางข้างนอกแทนเมื่อกี้ก็ได้นะ ง่ายดีเอา สอนแบบง่ายแล้วกันนะ อ่าคลิกร้อยยี่สิบแปดให้ดำ อ่าแล้วก็มาคลิกที่คาเบล อ่า ก๊อปทีละตัวนะ ก๊อปตัวบนก่อน มันจะต้องเอาเข้าไปทั้งสามตัวเนี่ยคาเบลตัวนี้จะมีสามสามตัวอ่า ก็เหมือนมีแม่มีลูกมีหลานกันนะเออเอาแต่แม่ไปลูกเต้าไม่เอาไปก็เสียงอาจจะไม่ดีนะดังอยู่แต่ดังเบา ก็เอาไปหมด อ่าก๊อปปี้ แล้วก็มาคลิกที่ร้อยยี่สิบแปด วางตัวแรกไปก่อน วางเดี๋ยวมันจะเด้งอยู่ตรงนี้ ใต้ snare นี่นี่มาแล้วหนึ่งตัว มันก็ดังแล้วเนี่ยแต่เบาหน่อยเนี่ยมาแล้วหนึ่งตัว เอาไปให้หมดอันนี้เอาวางนอกเลยถึงเราจะไปลบข้างในแต่เวลาเราวางคาเบลตัวนี้วางข้างนอกได้ อ่า ก็มาคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดอีก ไป edit วางอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวก็มาต่อกันอยู่ตรงนี้ อืมเอาอันนี้ลบเออย่อไปก่อนจะได้ไม่งงนี่มาสองตัวแล้วอีกตัวหนึ่ง คาเบลเขามีกี่ตัวก็ เสียงแหบๆอาจารย์ <coughs> เจ็บคอด้วย อ่าก็ ก๊อปมาให้หมด อ่าวาง ตัวที่เราจะเอามาแทนนะนะ อันนี้เปรียบเสมือน ไม่ว่าจะเป็น ชุด เครื่องดนเอ้ยชุด ชุดกองอะไรก็แล้วแต่ถ้ายำยากๆใช้วิธีนี้อืม เขาตัวใหม่เขามีกี่ตัวก็มาให้หมดอ่า อันนี้ก็จะมีคาเบลแล้ว อ่าเป็นคาเบล ตัวใหม่ตัวเก่าลบไปแล้ว นี่มาแล้วตัวใหม่ อ่า ตอนนี้ก็ อ่า คาเบล ยำไปแล้ว จบไปแล้ว ตอนนี้อาจารย์บอกจะยำ snare ใช่ไหม อันนี้ไม่ตรงแล้วเอ้ยตรงเออเออสามแปด เบอร์สามแปดสี่สิบ ลบไปเลยคลิก snare ไปที่ edit อ่าถ้าเป็นเวอร์ชันเก่านะถ้าเวอร์ชันใหม่มันคลิกขวา เดี๋ยวสอนเวอร์ชันเก่าดีกว่า delete ไปแล้วไม่มี snare แล้ว อยากอ่าอยากรู้มันหลงเหลือไหมลากดูนี่กระเดื่องอยู่ตรงนี้ snare จะต้องอยู่ตรงนี้ ไม่มีแล้ว snare เบอร์สามแปดสี่สิบ ไปแล้วไปแล้วเราก็ไปเอา snare ไปหา snare ที่เตรียมไว้ อ่าส่วนมากเอามาไว้หน้าหน้าเดสก์ท็อปกันนะมันจะได้หาง่าย อ่ะ snare ที่อาจารย์ อาแจกก็ ดอกคูณ แสดงสด ยำมั่วๆนะใช้วิธีไปบันทึกไฟล์เวฟ มาผสมเสียงเอา แล้วก็ ทำเลียนแบบเอานะ เพราะว่าที่แจกแจกกันเสียงเหมือนนี้ไม่มีเลยก็ต้องทำเอง อ่าก็ได้แค่นี้แหละ <laughs> ก็คิดว่าขายที่สุดแล้วจะมีเสียงแซ่ปนเหมือน ของเขา วิธีเปลี่ยน มันจะมีร้อยยี่สิบแปดมาดอกคูณสองเราอย่าไปก๊อปร้อยยี่สิบแปดดอกคูณสองวางให้ก๊อปแต่ดอกคูณเนี่ย ตัวข้างล่างเนี่ย คลิกให้เป็นสีน้ำเงิน สีฟ้าหรือสีเทาน้ำเงินเอาสีอะไรก็แล้วแต่แล้วนะ คลิกซ้าย Copy คลิกให้เป็นสีน้ำเงินก่อนแล้วก็ไปที่ Edit แล้วมา Copy อ่า Copy เสร็จเราไปอีกหน้าหนึ่งอ่าอันนี้หน้าดอกคูณใช่ไหมไปหน้าอนุชิต ก็ไปคลิกร้อยยี่สิบแปดเหมือนกันอ่า แล้วก็ไป Edit แล้วก็วางคลิกซ้ายวางเดี๋ยว snare โผล่ตรงนี้ อ่ามาแล้ว snare มาแล้วนี่อ่าคลิก snare เคาะดูมาแล้วดอกคูณอ่า มาแล้ว อ่าคลิกตรงนี้รวมหมด มาแล้วนะ อ่าเข้าใจกันนะอันนี้สอนแบบยำแบบง่ายๆบ้านๆสำหรับผู้ไม่รู้นะผู้รู้ผ่านเลย ไม่ต้องดูเสียเวลา อ่า อันนี้ชุดกองเสร็จไปแล้ว อ่าใครจะยำกระเดื่องยำชิงยำฉาบยำแฉยำอะไรสไตล์เดียวกันคลิกหาเสียงหาชื่อ อ่าถ้าอยู่ชั้นใน double click เข้าไปอยู่ข้างนอกลบข้างนอกอ่าเช็คดูก่อนอ่า อ่าเช็คดูว่ามันมีกี่ตัวถ้าเยอะๆแบบนี้อ่ามันจะลบไปหายหมดนะมันต้องคลิกหาเสียงดูเบอร์เออจะเราจะลบเบอร์อะไรตรงไหน อ่าพวกเบอร์ snare เบอร์เครื่องดนตรีก็ต้องไปศึกษาต่อกันเอา อ่า ตอนนี้อาจารย์บอกจะเปลี่ยนเบสเบอร์สามสามอ่าเบสอ่า เบอร์สามสาม อ่าแล้วเรื่องเบอร์จะรู้ได้ไงก็ต้องไปศึกษากันเอาเองนะ อ่าอันนี้เป็นเบสยามาฮ่าของอนุชิตเบสยามาฮ่าสองตัวแม่กับลูก <laughs> เปรียบไปแล้วแม่กับลูก อ่า สมมติว่า ไม่ค่อยชอบเลยเบสเบอร์เนี้ย จะเปลี่ยน คลิก อ่าคลิกเบอร์ ศูนย์สามสาม ไปที่ edit เรา สมมติว่าเราชอบเสียงอื่นนะนะ ชอบเบสเจ้านู้นเจ้านี้อ่า ไปแล้วไม่มีแล้วอืม เห็นไหมสามเอ็ดมาสามสองเลย สามสามหายมาสามสี่เลย ก็เหมือนเดิม <coughs> ตรงนี้ไม่ต้องไปคลิกร้อยยี่สิบแปดไม่ต้องไปคลิกอะไรทั้งสิ้นอ่าลบอยู่ตรงนี้แหละแล้วมันจะไอ้นี่มันจะเขียวอยู่ตรงไหนช่างมันไปหาเบสเลย อ่า เปิด เปิดอีกหน้าหนึ่งอย่ามาเปิดหน้าเก่านี่นะไอ้นี่หายหมดนะ เวลาเราจะไปหาเปิดหน้าใหม่เนี่ยมันมีสีหน้าให้เลือกอ่า อ่าหน้า snare เราไม่ต้องการแล้ว อ่าคลิกเปิดหน้า snare นี่แหละมาเอาเบสเบอร์สามสาม open เข้ามาเปิดเข้ามา ขี้ดูนี่เบสเบอร์สามสาม แต่เบสนี่จะเปลี่ยนง่ายคือเราไม่ต้องก๊อปลูกไปวางเข้าใจไหมก๊อปเบอร์นี่เลยเข้าไปวางถ้า ถ้าโหลดมาหรือใครแจกมาถ้าไม่มีเบอร์สามสามให้แก้ไขเปลี่ยนชื่อให้เป็นแบบนี้นะศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ขีดศูนย์ สาม สามอ่าตรงนี้ไม่มีชื่อไม่มีปัญหาชื่ออะไรก็ได้แต่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ จุด อ่าศูนย์ สาม สามนี่ต้องมีอ่า ถ้าเปลี่ยนชื่อก็ได้เหมือนกันเนี่ยคลิกขวาเนี่ยแล้วก็เนี่ย อ่าอันนี้เนี่ยถ้าจะเปลี่ยนชื่อเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนชื่ออะไรได้หมดเนี่ย อ่าเนี่ยแล้วก็ลบไปถ้าใครจะเปลี่ยนชื่ออะไรนะอืม <coughs> แล้วก็คลิกข้างๆเนี่ยเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนศูนย์เปลี่ยนรหัสตรงนี้ ง่าย ก๊อปเลยคลิก คลิกให้เป็นสีน้ำเงินเหมือนกันเมื่อกี้เราคลิกเราก๊อปคาเบลเราคลิกข้างล่างก๊อปใช่ไหมเราเอาไปสามตัวใช่ไหม ตอนนี้ว่าเบสพวกเครื่องเป่าเครื่องดนตรีทุกชิ้นมันจะยำง่ายกว่าชุดกลองอืมคือมันจะมีชื่อมาที่เขาแจกแจกมา ไปที่ edit คลิกให้เป็นสีน้ำเงินก่อนแล้วก็ copy อ่าแล้วก็ไปที่ ซาวด์ฟร้อน ของเราที่เราจะวาง ไปที่ edit วางเลยตรงนี้มันอยู่ สีอะไรช่างมันเออมันมันทับสีอะไรช่างมันอย่าไป ไม่ต้องไปติ๊กร้อยยี่สิบแปดนะมันคนละอย่าง วางในหน้าแรกนี่เลยคลิกขวาวาง อุ้ยงานเข้า สงสัยจะต้องอลบ เซฟก่อน งานเข้าและอาจารย์ <coughs> มันไม่ได้เซฟก่อน เดี๋ยว บางครั้งมันก็รวนนะ บางทีซื้อชื่อมันซ้ำ เดี๋ยวเซฟก่อนแล้วกัน แล้วค่อยเอาเข้ามา เปลี่ยนบางครั้งมันก็มีปัญหานะ ถ้ามัน error ต้อง save ก่อนแล้วเปิดขึ้นมาใหม่ อ๋อ double click เลยก็ได้ถ้ามันเป็นรูป แบบนี้ถ้าไม่เป็นรูปอ่าเวียนนาก็ลากไปใส่ ก็มาดู มันยังไม่ได้เซฟนี่มัน อ้าวยอมแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย <coughs> ลูกเต้าหายไปไหนหมด งานเข้า มีปัญหาแน่ๆเลย เอามา อ่านี่โปรแกรมใหม่แล้ว อันนี้ชิด อ่าเอาอันนี้ตัวใหม่ตัวใหม่นี่จะเปลี่ยนหน้าตรงนี้อืม อ่าเพราะว่า double click มามันจะให้ใช้ตัวใหม่เอ้าสอนทั้งตัวใหม่ตัวเก่าเลย อ่าคลิกอีกหน้าหนึ่ง อ่ามาที่ อ่าเปลี่ยนหน้าแล้วกันอ่านไม่ออกอาจารย์รู้อยู่ป สี่ อ่ะคลิกเบสใหม่ open ก็มา อืม ยอมหรือเปล่า ไปที่ Edit Copy ไปที่อนุชิต วาง งานเข้าเอ้ยยอมแล้ว <coughs> อ่าอย่าลืมถ้ามันมันโกงก็ต้องเซฟก่อนเนี่ยมาแล้วตอนนี้มาแล้ว อืม นี่มาแล้ว มาแล้ว ถ้ามันโกงแบบเมื่อกี้เนี่ยก็ต้องเซฟก่อนเพราะว่าทำหลายขั้นตอนจังเลย อ่าเซฟก่อนนี่มาแล้ว อืม เบสเบอร์สามสามมาแล้ว อ่าศูนย์สามสาม เนี่ยมาแล้วอ้าว เหมือนซ้ำแล้วไง อะไรวะ ตัวนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะอาจารย์งงอยู่ เอ้ยนี่ไงปัญหา ที่อาจารย์บอกว่ามันต้อง มันไม่ได้เปลี่ยนชื่อไงเดี๋ยวลบตัวนี้ก่อนเห็นไหม ชื่อเขายังไม่ได้เปลี่ยนศูนย์สามสามมา มันต้องมีปัญหา อ่ะ สดๆไปด้วยกันแหละลบไปก่อน <coughs> เห็นแวบๆนี่ เปลี่ยนชื่อได้ไหมเนาะตอนนี้อาจารย์ก็ อาจารย์ก็ไม่ค่อยเก่งอะนะ เปลี่ยนตรงไหนล่ะตอนนี้ น่าจะใช่นะ โอ้ยนะมันศูนย์ศูนย์หนึ่งได้ไงวะ มันต้อง ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์อ๋อ ศูนย์ศูนย์อ๋อไม่ยอมละ สดสดไปด้วยกันเลยอะ ใหม่ ศูนย์ศูนย์ อาจารย์ก็ไม่ค่อยถนัดนะเดี๋ยว ดูหน้าแตกอยู่เลย เออนี่อันนี้ก็ ถูกแล้ว งั้นก็กลับไปลบเลย ลบออกไปใหม่ ปัญหามัน เอา งงเลยลบไฟล์ขยะ อืม อ่า delete ออกไปโอเคไป อ่ะเอาเข้ามาใหม่ อืม copy edit copy นี่แหละจะได้รู้ว่าเจอปัญหาไป แบบอาจารย์นี่แหละ วาง อ่ะหมดปัญหาไปตอนนี้ ไม่รู้มันเอ็กบางครั้งมันอุบัติเหตุอ่ะ <laughs> อันนี้มาแล้วสามสองสามสามสามสี่อ่ะ ทดสอบดู เนี่ยโปรแกรมใหม่มันจะไม่ขึ้นเห็นไหมมันไม่มัน มันไม่ขึ้นสีให้เวอร์ชันใหม่ อ๋อ ตอนนี้ก็ save นะเสร็จหมดแล้ว อ่ะไปเช็คชุดกรองว่าที่มัน error มันมีปัญหาหรือเปล่า ก็ไปเช็คร้อยยี่สิบแปด ดอกคูณยังอยู่เออไม่มีปัญหา อ่า โอเค คาเบลยังอยู่ อ่า ผ่านเฉลย ตอนนี้ก็ ล้างไฟล์ขยะก่อนจะ save นะ การทำซาวด์ฟร้อนมันจะมีไฟล์ขยะ ไปที่ edit มาตรงนี้ อาจารย์ก็อ่านไม่ออก แล้วก็คลิกซ้ายมันเป็นรูปถังขยะดำๆเนี่ย แล้วก็ yes แล้วก็โอเค แล้วก็ save อ่า save เฉยๆ save ทับไปเลย อ่าถ้า save as ก็เปลี่ยนชื่อ อ่าแล้วก็ no no คือทับ อ่าอันนี้ save ทับนี่ ไม่ error ไม่อะไร ก็เป็นอันว่าเสร็จอ่าตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง อ่า ก็ รอแป๊บหนึ่ง อ่ามันก็จำอยู่ ตรวจสอบ อ่าตรวจสอบ ก็ตรวจสอบเบสยังอยู่ไหม อ่านี่อ่ามาแล้วเบสตัวใหม่ อ่าตรวจสอบชุดกองหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคือชุดกอง อ่าตรวจสอบ อ่าอยู่เห็นไหม เสียงมันจะดังเบาเห็นไหมมันจะ ดังดังไม่เสมอ มันไม่เหมือนเวอร์ชันเก่าอ่าโอเคผ่าน ผ่านแล้วก็ไม่ต้องเซฟแล้ว อ่าก็ประมาณนี้นะ อ่าก็หน้าแตกไปพร้อมอาจารย์ อ่าบางครั้งมันเซฟไม่ได้ error ชื่อซ้ำอะไรพวกเนี้ยมันจะเซฟไม่ค่อยได้มันจะยอมบางทีเราแก้หลายอย่างแล้วเราเซฟเลยก็ไม่ได้แก้อย่างหนึ่งเซฟไปก่อนแล้วค่อยเปิดเข้ามาใหม่ เข้าใจนะสอนกันแบบละเอียดเลยอ่าสำหรับที่ว่า ท่านใดที่ยำซาวด์ฟร้อนไม่เป็น ก็ใช้วิธียำง่ายๆแบบอาจารย์ว่าเนี่ยอืม อันนี้ก็สอนสำหรับ ผู้ มือใหม่ทั้งหลาย สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้โชคดีกันทุกคนแล้วกัน อ่าให้ร่ำรวยร่ำรวยอ่า สงกรานต์ผ่านไปด้วยดี อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ โชคดี มีเงินทองเหลือใช้กันทุกๆคน สวัสดีครับ